สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนี้ยายจะพามาดูนะคะ ว่าวันนี้ลูกซื้ออะไรมาให้กินนะคะ เปิดเปิดเปิด อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้ปลาหมึกยายซื้อมากินเอง สมัยเด็กๆเคยกินนะ แต่ตอนนี้ซื้อมากินรสชาติไม่เหมือนเดิมอ่ะเปิดทำไมมีเงา เอ็นเอ็นเอ็นนี่เกี๊ยวซ่านะคะ เกี๊ยวซ่าไม่มียี่ห้อเหรอ
ชื่ออะไรไม่รู้ยี่ห้อมัน
โอ้น้ำจิ้ม
ไว้ในนี้แล้วกันความไม่เปื้อน
นี่แล้วก็มาไว้ตรงนี้อีกอันนึง นี่น้ำจิ้มนะคะ นี่ให้ดูชัดๆเลย วันนี้ยายจะพามากินเกี๊ยวซ่านะคะ เกี๊ยวซ่ามีชื่อเสีย ตรงนี้มันทำไมหดมามันไม่สวยเลยเนาะ
มันนานแล้วสั่งมาถึงก่อนจะได้กิน
นี่อะไรเนี่ย หัวไชเท้า หัวไชโป๊
มันใช้เท้าปะ โป๊เท้าทางเดียวกันนั่นแล้ว
นี่ดองใช่ไหม
ใช่
นี่ลองชิมสิ
ชิมกันเลย
นี่น้ำจิ้มค่ะ น้ำจิ้มรสเด็ดนะคะ รสเด็ด นี่อีกเป็นน้ำจิ้มหวานนี่น้ำจิ้มเผ็ดนะคะ อันนี้หัวไชเท้านะคะ เกี๊ยวซ่า ปูอัดค่ะ ปูอัดด้วย
หาซื้อได้ตามเซเว่น
ซื้อได้ตามเซเว่นทั่วไปนะคะ เดี๋ยวมาชิมกันเลย โอ้นี่เหรอตะเกียบ
อ่า
ดูตะเกียบก็ให้มาดูสิ โอ้ยตายแล้ว จะกินแบบไหนอ่ะ
เนี่ยซ่อม
ตะเกียบไม่สามัคคีกันนะคะ ตะเกียบหักนะคะ ที่เขาให้มานะคะ แต่ยายจะลองชิมดูว่า ลูกซื้อมาให้กินเนาะ ก็กิน อุ้ย เสียงเขาจุดพลุกันนะคะ ออกพรรษา ออกพรรษาจุดพลุดังมาก เอาไม่ได้เลย เดี๋ยวยายชิมก่อนนะคะ นี่ โอ้โห ใหญ่มาก น่ากินมาก นี่นะคะ เกี๊ยวซ่า เอาน้ำจิ้มรสนี้ก่อนเลย เปิดน้อยมาก นี่ รสชาติ อร่อย
ถ้าร้อนอร่อยกว่านี้
อร่อยมาก อร่อยจริงๆ น้ำจิ้มเขาอร่อย ลองกินที่ลูก ก็มีอะไรใส่บ้าง
มีแค่นั้นนะ
วันนี้ยายพามากินเกี๊ยวซ่านะคะ ไม่มีส้มตำนะคะ วันนี้ มากินเกี๊ยวซ่าด้วยกันนะคะ ทุกคน
ปกติยายชอบกินส้มตำ
เกี๊ยวซ่าอร่อยอร่อยนี่แบ่งไปนี่ยายกินนะคะ อร่อยมาก แค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ไม่กินวาซาบิให้ดูเหรอ
ฮะไหนวาซาบิ เอามาใส่ดิ
นี่ไง กับปูอัดนี่ไง
โห
คนเลยไหม
น้ำตา ไม่ต้องจิ้มเอา ฉีกปูอัดให้แม่หน่อย นี่จะกินปูอัดนะคะ
ใกล้เกิน อ่ะ
นี่ จะลองดูนะคะ วาซาบิ เอาเยอะๆเลยเนาะ
ไม่หารน่ะ เผ็ดมาไม่หารน่ะ
นี่ จัดไป ยายจะลองดูนะ ว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ ขึ้นจมูก พูดไม่ได้
คุณยายตาหยีหมดแล้ว
วาซาบิทำเห็ด แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ ไม่ไหวแล้ว สวัสดีค่ะ วาซาบิขึ้นจมูก ปี๊ดเลย นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ